บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์น บทที่แปดข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบ เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาเหล่านั้นอีกว่า เราจากไปแล้วท่านทั้งหลายจะแสวงหาเรา แต่ท่านจะตายเพราะบาปของท่าน ที่ที่เราไปนั้นท่านไปไม่ได้ ชาวยิวจึงพูดว่า เขาจะฆ่าตัวตายกระมังจึงพูดว่าที่ที่เราไปนั้นท่านไปไม่ได้ พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านทั้งหลายมาจากเบื้องล่างแต่เรามาจากเบื้องบนท่านเป็นของโลกนี้ แต่เราไม่ได้เป็นของโลกนี้ ดังนั้น เราบอกท่านว่าท่านจะตายเพราะบาปของท่าน ถ้าท่านไม่เชื่อว่าเราเป็นท่านจะตายเพราะบาปของท่าน เขาเหล่านั้นทูลถามพระองค์ว่าท่านเป็นใคร พระองค์ตรัสตอบว่า เราเป็นดังที่เราได้บอกท่านไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เรายังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องพูดและพิพากษาเกี่ยวกับท่าน แต่พระองค์ผู้ทรงส่งเรามาทรงสัจจะ สิ่งใดที่เราได้ยินมาจากพระองค์เราก็บอกสิ่งนั้นให้โลกรู้ คนเหล่านั้นไม่เข้าใจว่าพระองค์กำลังตรัสกับเขาเรื่องพระบิดา พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาอีกว่าเมื่อใดที่ท่านยกบุตรแห่งมนุษย์ขึ้น เมื่อนั้นท่านจะรู้ว่าเราเป็น และรู้ว่าเราไม่ทำอะไรตามใจตนเอง แต่พูดอย่างที่พระบิดาทรงสอนเราไว้ พระผู้ทรงส่งเรามาสถิตกับเรา พระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งเราไว้ตามลำพังเพราะเราทำตามที่พระองค์พอพระทัยเสมอ เมื่อพระองค์ตรัสดังนี้ หลายคนก็เชื่อในพระองค์